รถธรรมดา211นะฮะ รู้สึกว่าวันนี้เหมือนจะได้ฮิตาชิมาทางขบวนฮะนั่นไงใช่ด้วย เดาถูก ฮิตาชิจริงๆด้วยเอ้ยบางวันฮิตาชินะฮะ หมายเลขอะไรเนี่ย โอ้ยวันนี้พี่ฮิโดดมาทำรถธรรมดาสายเหนือ211เว้ย หมายเลขอะไรฮะ4508
โปรดทราบ
โอ้ ได้พี่ฮิเว้ย211โอ้ วันนี้ได้พี่ฮิตาชินะฮะโอ้โหสุดยอด <coughs>
เรียบร้อยแล้ว
มีคนลงทั้งสองฝั่งแหละนะครับ บายบายกันนะครับ โอ้ย วันนี้พี่ฮีว่างงานจัดโดดมาทำรถธรรมดาซะเลย นะฮะ4508วันนี้โอ้โหสุดยอดมาก เหลือจะเชื่อ นะฮะเหลือจะเชื่อจริงๆ น่าจะดู
โดย
นิดๆหน่อยๆนี่ให้ดูอย่างนี้เลย
ขอไก่ลงประสบ
หน้าพี่ฮีนะฮะ ออกแนวแบบอะไรซะหน่อย เย็ดเคได้พี่ฮีได้ไงวะเนี่ย บางวัน211ไปอย่างนี้จริงๆนะฮะ บางวัน211ไปอย่างนี้จริงๆนะฮะ รุ่นน้องผมเองนะครับรุ่นน้องผมเอง บางวันอย่างนี้จริงๆฮะพี่ฮีของเราโอ้โห สุดยอดฮะ211วันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารและผู้โดยสารรถเชิญเที่ยวขึ้นที่109จากส่งผู้โดยสารรถเชิญตาม
แม่